คนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือความรวยนะทุกคน เออวันนี้หมวยก็จะมาพาเล่นค่ายเกมของ พี จี นะ เกมนี้เลยมาใหม่ยอดฮิตคือแบบฮิตสุดๆ ช่วงนี้ก็คือ Fortune Tree นะทุกคน ต้นไม้แห่งโชคลาภ เริ่มกันเลยดีกว่า เออ วันนี้มีทุนอยู่พันหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวเริ่มกันที่ bet bet สักสามบาทก่อน สามบาทสักสามสิบหมุนนะทุกคน ว่าจะแตกหนักไหม ไปเริ่มเลยกับเว็บปั่นโปรเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะทุกคน เออ เล่นตามกันได้เลย ใครยังไม่มียูทรีบสมัคร เขามีโปรโมชั่นสมาชิกใหม่ด้วยนะทุกคน เออ หรือว่าจะแนะนำเพื่อน เขาก็มีโปรแนะนำเพื่อนรับเครดิตฟรีกันด้วยนะ เริ่มเลย วายมาแล้วค่ะ คูณเท่าไหร่ ยังไม่ไหลเท่าไหร่นะ ดูกันไปยาวๆ เกมนี้ ซองแดงจะเข้าเมื่อไหร่ก่อน ให้มันขาดซองเดียวเองอะแก เออ เกมนี้คือแบบ ซองแดงเข้าสามซองอะก็เข้าฟรีแล้วนะ เออ มาลุ้นกับหมวยไปพร้อมๆกันดีกว่า ว่าวันนี้หมวยจะบวกเท่าไหร่ ไป เริ่มดูกันได้เลย ไป ยังไง ยังไง อย่านิ่งค่ะต้นไม้ ไหลไปค่ะ ไหลไปอีกค่ะ เออ เต็มหน้า ไหลไปอีก ไม่ไหลแล้ว เฮ้ย มันยังไงก่อน ซองแดงจะเข้าไหม จะเข้าไหม มันเข้าอ่ะแก ยังไง ไปลุ้นกันดีกว่า สามบาท เบ็ดสามบาท จะได้กี่ซอง จะคูณเท่าไหร่ ไป ลุ้น ลุ้นเลยค่ะ ยังไม่มานะแก ยังไม่มาซอง ยังไม่มาเลย อย่าวืดค่ะลูก อย่าวืด เออ ขอซองทองหน่อยค่ะแม่ เฮ้ย ซองแดงมาแล้วหนึ่ง เริ่มเลย เริ่มเลย ลุ้นไปพร้อมกัน วันนี้หมวยจะบวกเท่าไหร่ เออ เว็บนี้เขาแบบ โอ้โห ยังไง ซองแดงมาอีกแล้วหนึ่ง ซองแดงซองผ้าป่า อะยังไงก่อน ยังไงมาอีกไหม ขอซองทองได้ไหมล่ะ ขอซองทองหน่อยสิ อย่าเพิ่งหยุดแค่นี้ ไหลได้อีกนะ ไหลได้อีก เห็นไหมคะทุกคน ไหลได้อีก เกมนี้คือแบบ ถ้าเข้าฟรีแล้วคือแบบ มันลุ้นตรงนี้แหละทุกคน มันคูณกันหน่ำมากแก และอันนี้เบ็ดแค่สามบาท เดี๋ยวดูนะ ว่าจะบวกเท่าไหร่ ไป ลุ้นไปกับหมวยนะทุกคน เหลืออีก ยังไปต่อได้ยาวๆเลยเกมนี้ เข้าไหม ซองทองจะเข้าไหม มาลุ้นกัน เราได้ซองทองมาหนึ่ง เอ้ย ซองแดงมาอีกแล้ว ไปต่อค่ะ ปั่นโปรเจ็ดเจ็ดเจ็ด บอกเลยเขาแตกดีมาก คือแบบบวก บวกแบบ บวกยับ บวกแบบสับๆ จึ้งๆเลยแก รีบไปตาม หมวยรับรองว่าแบบรวยแน่นอนค่ะทุกคน เฮ้ย ยังไง อย่านิ่งค่ะ คูณเท่าไหร่ เออ ก็คูณร้อยสามสิบเอ็ดเด ทั้งหมดเท่าไหร่ ก็สามร้อยยูเกือบสี่ร้อยนะแก bet สามบาท เดี๋ยวหมวยเพิ่ม bet เลยดีกว่า ลองสัก bet ยี่สิบไปเลย เออ bet ยี่สิบสักสิบหมุน จะแตกไหมทุกคน ไป ลุย ตอนนี้มีอยู่พันสี่นะทุกคน bet ยี่สิบ จะเข้าให้หมวยไหม ทุกคน มันต้องเข้าละ มันต้องแตกหนัก ต้องไหลแบบจัดเต็มละ ต้องเต็มระบบละ มันต้องมาแบบเต็มระบบ ครบเครื่องอยู่ละ เกมนี้ ยังยังนิ่งอยู่ เดี๋ยวเพิ่มอีก ถ้ายังไม่เข้า เดี๋ยวเพิ่มอีกสักสิบหมุน ไป ไปค่ะ ยังไง ยังไงดี ก็มาดิฮู้ฮู้ยังไม่มาทุกคน เดี๋ยวหมวยขออีกสักสิบหมุน ไปลุ้นกัน bet ยี่สิบเลยนะต้นไม้แก แกจะไม่ร่วงให้เลยเหรอ ยังไง แกแข็งเกินปุยมุ้ยอะ แกลงมาให้ฉันหน่อย ไป ลงมาได้อีกนะแก ยังไงก่อน เฮ้ย มันจะเข้าไหม จะเข้าไหม จะเข้าไหม ยังไงก่อน ซองแดงอยู่ไหน ซองแดงอยู่ไหน ไม่มานะแก แต่ว่าลงนะ นะ ไหลลงให้ ยังไงก่อนแม่ เริ่มเลย รอบนี้ bet ยี่สิบ จะคูณเท่าไหร่ มาลุ้นไปกับหมวยดีกว่า เออ มันรวยจริงๆวะ ยังไงก่อน ขอซองทองได้ไหมรอบเนี้ย เออ โหย มาให้ดีใจแต่ไม่ลง เฮ้ย ซองแดงมาละหนึ่งแก ไปกันต่อ ไปกันต่อ ยังไม่พอแค่นี้แน่นอน เออ ขออีก ขออีกค่ะ รีบ รีบไปเล่นตามเลยนะ รีบไปเล่นตามหมวยเลยนะ ปั่นโปรเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะทุกคน เออ เว็บนี้คือ bet ขั้นต่ำแค่หนึ่งบาท ก็เล่นได้แล้ว บอกเลยว่าแบบเล่น bet แบบน้อยๆ แล้วค่อยไต่ขึ้นเยอะๆนะทุกคน บอกเลยว่าแตก แตกดีมาก นอกก็แตก ในก็แตก แตกแบบแตกจุกๆกับแม่ เออ ก็ไม่เท่าไหร่นะ เท่าไหร่ ก็ ก็เก้าร้อยสี่สิบอะแก ไป ไปกันต่อ เฮ้ย จะเข้าอีกแล้วเหรอ ยังไงก่อน ซองแดงซองใจ จะเข้าไหมแม่ จะเข้าไหม จะเข้าไหม ไม่เข้า อืม ตอนนี้ก็บวกมา หนึ่งพันละ กำไรหนึ่งพัน เดี๋ยวขอเพิ่ม bet ดีกว่า อยากรู้ว่าเขาบอกว่าต้นไม้เนี่ยแซ่บมาก คือแบบ เดี๋ยวดู เดี๋ยวมาดูกัน จะแซ่บขนาดไหน จะปังขนาดไหนเกมต้นไม้เนี่ย มีทุน ตอนนี้กำไรมาพันหนึ่งนะ เดี๋ยวขอ bet สามสิบสักสิบหมุน ไป ต้นไม้ต้นใจ อะไรก็ว่ากันไป อย่านิ่งค่ะ bet สามสิบนะ bet สามสิบเลยนะลูก เออ ไป ไปค่ะ ไหลได้อีก อย่าหยุด ไหลได้อีก วายลงมาค่ะ ไม่ไหลแล้วนะทุกคน เออ ดูซิว่าหมวยจะบวกเท่าไหร่ สิบหมุนยังไม่เข้าเท่าไหร่นะแก เฮ้ย วายสองแถวยังไงก่อน ลงมาอีกค่ะ เฮ้ย วายลงมาอีกสองแถวยังไง ก็เต็มไปเลยค่ะ เต็มระบบ เออ เต็มคาราเบล ไอ้ข่วยเอ๋ย เข้าไหม เข้าไหม ซองแดงยังไงก่อน เข้าให้หน่อยเถอะ bet สามสิบเลยนะรอบเนี้ย bet สามสิบ อ้าย แก มันเข้าอีกแล้ว ยังไง เริ่มเลย รอบนี้จะคูณเท่าไหร่ ขอหนักๆเลย รอบนี้ bet สามสิบ เล่นให้เขาเห็นไปเลย ว่าปั่นโปรเจ็ดเจ็ดเจ็ดแตกดีขนาดไหน เออ เข้าง่ายมากแบบไม่กี่หมุนอะแก เข้าอีกแล้ว แต่อย่าวืดค่ะลูก ซองอยู่ไหน ซองไปไหนหมดค่ะ ขอซองให้หน่อยค่ะ ขอซองให้หน่อยค่ะ ซองทองลงมาบ้างค่ะ ยังไม่มานะ ยังไม่มานะ รอบนี้จะมาไหม ขอหน่อยเถอะ เออ มาละหนึ่งซอง ยังไม่พอ ไปต่อ ไปต่อได้อีก มาให้หน่อยค่ะ ยังไม่มา มาอีกไหม โอ้โห แก คูณยี่สิบสองเอง ยังไงก่อน ก็ได้อยู่ ไป ไป ยังไง ยังไงดี เดี๋ยว ขอ bet bet ห้าสิบดีกว่า เออ ลอง bet แบบหนักๆดูนะ ว่าแบบสักสิบหมุน เออ ตอนนี้มีกำไรอยู่สองพันนะทุกคน หมวยมีทุนแค่พันเดียวนะ เออ เดี๋ยวมาดูกัน bet ห้าสิบ เอาแบบ bet หนักๆนี่เขาจะแตกให้ไหม เออ ไหลให้หน่อย ไหลให้หน่อยเถอะ ขอลอง ต้นไม้ยังไง ต้นไม้ต้นใจ เอ้ย มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห นึกว่าจะไหลต่อ ไป ลุ้นกันไปยาวๆครับผม ไป ขอเข้าซอง ซองหน่อย ซองแดงมาหน่อย ตอนนี้ต้องการซอง เออ ชีวิตต้องการซองนะ ซองแดงนะ ซองขาวไม่เอา ว้ายบาซาน ไปต่อ เข้าไหม ซองแดงเข้าไหม เข้าอ่ะแก bet ห้าสิบเลยนะเว้ย ยังไงก่อน ยังไง ยังไงก่อน ซองทองต้องมาแล้วไหมรอบเนี่ย bet ละห้าสิบเลยนะรอบเนี่ย ขอหน่อยเถอะ ขอแบบจุกๆเลยแบบร้องขอชีวิตเลย ต้นไม้ต้นใจ เออ ไปได้อีก มาได้อีกลูก อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งหยุดแค่นี้ มันต้องมาอีก ไป มาอีกค่ะ ไหลได้อีก โอ้โห ยังไง ยังไง สามซอง ได้ซองทองหนึ่งแล้วนะ เอ อ แดงสามซองก็ได้ทองหนึ่งมา ไปต่อ ไปต่อ ยังไม่พอค่ะ ขออีกค่ะ ตอนนี้บวกมาแค่สองพันเอง สองพันสาม วันนี้ขอสักหลักหมื่นได้ไหม เออ ปั่นโปรเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะ รีบตามกันไปได้เลย มาละ ซอง ขอซองทองได้ไหมทุกคน ยังไง ซองทองจะลงให้ไหม ลงให้หมวยหน่อยเถอะ ต้นไม้ต้นใจ เออ อุ๊ย อย่าวืดค่ะคุณลูก เมื่อกี้เหมือนจะลง หลอกล่อเหลือเกิน หลอกล่อเหลือเกิน เบ็ดละห้าสิบเลยนะแก ไป ลุ้นต่อ ลุ้นต่อค่ะ ยังไง จะบวกเท่าไหร่ ไป คูณเรื่อยๆเลยนะทุกคน คูณเรื่อยๆเลยนะ เงินไหลเรื่อยๆเลย ไป อันนี้เบ็ดห้าสิบเลยนะทุกคน เออ น่าจะรวยเละอยู่ ไป ขออีกค่ะ อย่าเพิ่งหยุด อย่าเพิ่งหยุด อ่า มาดูกันได้เท่าไหร่ เบ็ดห้าสิบ คูณสองร้อย ยังไงแก แตกมาหมื่นหนึ่ง พอแล้ว พอแล้ว กำ กำไรแล้ว มีทุนพันเดียว ตอนนี้บวกมาหมื่นสอง รีบตามมาเล่นกันได้เลยนะ กับปั่นโปรเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะทุกคน วันนี้น้องหมวยก็ขอตัวไปถอนเงินก่อน แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาเล่นเกมอะไร อย่าลืมติดตาม Subscribe ช่องหมวยไว้นะทุกคน เออ ฝากกันไว้ด้วย